ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ ก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆนะนะน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูช่องนี้เนาะก็ฝากไปติดตามที่ เพจ Facebook ด้วยนะครับก็ผมจะลงคลิปเหมือนกันเลยนะครับ ก็ใครที่ไปติดตามก็ขอบคุณมากเลยนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ มีถามกันมาเยอะเลยเรื่องท่อนี่ครับ ก็หลายหลายหลายเม้นเลย เขาบอกว่าให้รีวิวท่อหน่อยก็ผมเคยลงไปทีนึงแล้วเนาะ แต่เขาอยากให้ลงใหม่นะครับ ก็นี่เลยเดี๋ยวผมพามาดูว่า มันเป็นท่อแบบไหนทำยังไงนะครับตัวนี้เป็นท่อผมทำเองนะครับ ท่อทำเอง เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก่อน อ่านี่ครับ จะเดินมาลักษณะนี้ครับ อ่าจะมาออกตรงนี้ แต่เสียอย่างเดียวตรงปลายนี้เนาะมันใกล้ใกล้ล้อเกินไปนะครับ มันจะเบียดล้อนะครับให้เราหันลงลงลงข้างใต้นะครับลงข้างล่าง นะครับ ก็ตัวนี้ชนชนผานอีกนะครับเวลาผานไถนี่มามาชนกับตรงนี้อีกนะครับ ก็ตัดเข้าไปให้มันสั้นกว่านี้เนาะหรือไม่ก็ หันลงข้างล่างนะครับ อันนี้ครับเป็น ปลายก็เป็นเลสธรรมดาเนี่ยแหละครับ ไอ ผมมาเชื่อมใส่กับเหล็กนะครับมันก็เชื่อมยากนิดนึงเนาะมันไม่ไม่ใช่ตู้เชื่อมเอแบบ ยังไงล่ะแบบที่เขาเชื่อมเลสโดยโดยเฉพาะนะครับ มันจะเชื่อมยากหน่อยนิดนึง เห็นไหมครับมันจะลอย ตัวนี้เป็นผมทำเป็นน็อต ให้ขันออกแก้ไส้ข้างในได้เนาะแต่ตัวนี้ผมเชื่อมไว้หน่อยนึงเห็นไหมครับนี่ คือขันน็อตสองตัวนี่ก็หักไปหักมาก็หลุดออกเลยนะครับ ก็พอดีน็อตตัวนี้มันขาดแล้วก็หักในนะครับ ผมก็เลยก็เลยเชื่อมเข้าไปเลย อันนี้ครับ ไอ้ ปลายนี่ก็น่าจะเป็นนิ้วครึ่ง นะครับน่าจะเป็นนิ้วครึ่ง แล้วก็ เอ๊ะนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วนิ้วครึ่งเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นท่อโซนิก นะครับตรงนี้เป็นท่อโซนิกนะครับ ไส้ข้างในก็หลายคนถ้าถ้าใครเคยรื้อท่อโซนิกก็จะเห็นนะครับว่าไส้ข้างในมันจะเป็นยังไงมันจะเป็น เป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องเป็นรูเป็นรูรูตรงกลางเนาะ มันจะเป็นแบบยังไงล่ะไอ้ลดลดลดเสียงนะครับ ลดลดเสียงของ ไอ้ท่อนี่ครับให้อย่าให้มันดังเกินเนาะให้มันเบาลงนะครับ ก็ผมมันมันจะมีอยู่ข้างใน มันจะมี นี่ครับมันจะกั้นอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ผมเอาออกแค่ข้างหน้านี่ครับนี่เอาไอ้ตัวกั้นนะ เอาออกแค่ตัวหน้าตัวเดียวข้างหลังอยู่เหมือนเดิมเลยเดิมๆที่มากับ ไอ้ ท่อเลย นะครับเอ้ยไม่เดิมไม่เดิมไอ้ มันจะมีไอ้กั้นตรงนี้เนาะ แล้วก็มีรูสองรูใช่ไหมครับ ผมเอาไอ้ตู้เชื่อมนี่ จี้นะครับจี้ให้มัน ให้มันหลุดออกจี้ตรงกลางให้มันหลุดออกนะครับให้ให้ตรงไอ้ที่ เขากั้นแล้วก็มันเป็นรูสองรูนะผมทำให้มันหลุดออกนะครับ แล้วก็ไอ้ที่มันเป็นแผ่นกั้นกั้นกั้นพวกนั้นยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แค่เอาออกแค่ตัวหน้าแค่นั้นนะครับก็มันบอกยากนะข้างในมันซับซ้อนหลายอย่างนะครับ ก็ใครที่เคยเห็นท่อโซนิกก็จะรู้ดีนะครับแต่ถ้าใครอยากให้มันดังแบบ แบบดังเลยนะครับ ก็แนะนำเอาออกให้หมดเลยใส่ข้างในเอาออกให้หมดเลยนะครับ แต่ว่า ถ้าใครไม่อยากให้ดังเกินก็ออกประมาณผมเนาะ เอาออกแค่ไอ้แผ่นกั้นที่มีรูสองรูตรงกลางนะนะครับแค่นั้นก็ได้นะครับ ก็ข้างหน้าไม่เอาออกก็ได้นะครับแต่ผมเอาข้างหน้าออกด้วยข้างหน้านี่มันมันก็เอาออกก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับเพราะว่ามัน มันก็เป็นรูทะลุอยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามันจะมีตัวกั้นอยู่ประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับที่ ที่ลดลดเสียงได้เยอะเลยนะครับตัวนี้ ก็ถ้าอยากดังประมาณผมนี่ ก็ออกแค่ตัวนี้นะครับแต่ถ้าใครอยากดังแบบแรงๆเลยนะครับก็ออกทั้งหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็คอท่อ เดี๋ยวจะให้ดู อ่านี่ครับ คอท่อตรงนี้เป็น เป็นเหล็ก เป็นเหล็กเพจนะครับเหล็กเพจประมาณห้ามิลผมเอามาเจาะรูทำ ทำไอ้หน้าหน้าแปลน ท่อเนาะ ผมมาเจาะรูสามรูนะครับ แล้วก็เจาะรูตรงกลาง เหล็กตัวนี้ผมก็ เอาเหล็กทั่วไปนะครับข้องอเหล็กนะครับเราไปหาซื้อนะครับ ก็จะมีตามร้านทั่วไปนะครับตรงนั้นผมไม่ได้ใส่เอ้ยไม่ไม่ได้ใส่ข้องอเลย มันเลยดูเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ก็เอาผ้าตัวนี้มาพัน ก็หายนะครับ แนะนำให้ตัวนี้ตรงนี้ใหญ่ๆเท่าตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าตรงตรงท่อนี่มันใหญ่ไม่ได้เนาะเพราะว่ามัน มันจะโดนโดนน็อตนะครับมันจะโดนน็อต เราก็เอาเล็กออกมาแล้วออกมาประมาณนี้แล้วค่อยใหญ่ไปเลยนะครับ เอาแบบนั้นก็ได้นะครับ ก็ยิ่งใหญ่นี่ยิ่งไอเสียงยิ่งดังนะครับ เสียงจะทุ้มๆนะครับถ้าถ้าใหญ่ตั้งแต่ ต้นนี่ ยันปลายเลยนะครับมันจะ ยังไงล่ะ ไอมันจะเดินสะดวกนะครับแบบว่า มันไม่อั้นนะครับแต่ตัวนี้ผมก็ ความรู้สึก ก็ไม่ต่างจากท่อเดิมนะครับที่ผมใส่นะครับก็คล้ายๆกัน เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเสียงนี่ ดูเหมือนจะเบาๆนะครับจะจะไม่ดังเท่าไหร่แต่ว่าออกไปไกลนี่ครับสักประมาณ ไอ้ครึ่งกิโลหรือว่ากิโลหนึ่งนี่ เสียงมันจะทุ้มๆเหมือนรถอีแตนนะครับ มันจะดังแบบนั้นแหละแต่ว่าพอเข้ามาใกล้ เสียงกับ ไม่ดังนะครับ เสียงเบาๆเบากว่าท่อเดิมอีกนะครับ แต่ว่าพอออกไปไกลนี่ท่อเดิมไม่ได้ยินนะครับ ถ้า ถ้าเป็นท่อเดิม แต่ว่าท่อตัวนี้ยังได้ยินเสียงอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับดังเกินแบบ ยังไงล่ะ ไอ แบบรถอีแตนน่ะ ที่เขาลาก อ้อยลากมันนะครับ ไม่ไม่ดังถึงขนาดนั้นนะครับ จะดังแบบนิ่มๆนะครับ ก็ เหมือนจะดังเบากว่าท่อเดิมอีกนะครับ เฮ้ย จะดังประมาณท่อเดิมแหละนะครับ เพราะท่อเดิมของผมไม่เดิมเนาะ <laughs> จะดังประมาณท่อเดิมนะครับ แต่ว่าออกไปไกลนี่ท่อเดิมจะไม่ได้ยิน แต่ว่าท่อตัวนี้ยังยังได้ยินเสียงอยู่นะครับ ก็ตัวนี้น้ำมันหมดแล้ว ไม่ได้ติดเครื่องให้ให้ฟังเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูตรงนี้ อ่ามันก็จะประมาณนี้ อ่าครับ มันก็จะประมาณอยู่ประมาณนี้นะครับ เขาเรียกทรงอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> ไดก็ไม่ได้ใช้นะครับ ได พอดีไถนาเลยปลดออก นะครับปลดไดออกเลยนะครับ แต่พอจะใช้เราก็เอาสายพานมาใส่ก็ใช้ได้เลยไม่ได้ขันน็อตอะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่ เอาสายพานมาคล้องข้างบนมาหามูเล่นี้ก็ตึงขึ้นนะครับ หมุนหมุนตรงนั้นตึงขึ้น ก็ใช้ได้เลยนะครับ แค่นั้นเอง นะครับ นะครับคลิปนี้ พามา รีวิว ท่อเนาะท่อทำเองนะครับ จากท่อมอไซค์นะครับ ตัวนี้เป็นท่อโซนิกนะครับนี่ ท่อโซนิกปลายนี่สแตนเลสทั่วไปนะครับ ผมเอามาเชื่อมใส่ แล้วก็รัดด้วยผ้า ให้มัน ดูสวยดีเนาะ นะครับ แค่นี้เอง ก็จะประมาณนี้ครับท่อ ก็ไอตรงนี้เขาน่าจะมีขายอยู่เนาะ ตามร้านเขาน่าจะมีขายนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะ แต่เขามีขายแน่นอนนะครับ ตามร้านทั่วไป นี่ครับ ตัวนี้คือไดโอด ไดโอดไว้เปิดไดนะครับ ตัวนี้ผมสร้างขึ้นมาเอง เอาไว้เปิดเปิดไดชาร์จโดยไม่ต้องใช้แบตเนาะ นี่ครับ ตัวนี้คือจากวงจรเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ ผมเก็บมา แล้วก็ไปไปดูดเอา ดูดเอาเป็นบางอย่างมานะครับนี่มาต่อสายไว้นี่ครับ ตัวนี้มันจะเป็นไฟ ดี ซี เลยนะครับออกมา แต่ตัวที่มันออกมาจากพัดลมไอ้รถไถเดินตามนี่ มันจะเป็น เอ ซี นะครับ เป็นเหมือนไฟบ้านเนาะเป็นเป็นกระแสแบบเดียวกันกับไฟบ้านนะครับ แต่พอผมมาทำผ่านตัวนี้ปุ๊บ มันจะกลายเป็นไฟ ดี ซี แล้วก็นำไปเปิดไดได้นะครับ ไอ้หลายคนบอกว่า ไฟที่ต่อจากไดพัดลมเอาหลอด แอล อี ดี สิบสองโวลต์มาต่อมันก็ติดอยู่ นะครับ ก็ก็ใช่ครับติด แต่ว่ามันเป็นกระแสไฟคนละแบบนะครับ แต่ตัวนี้ มันเป็น ดี ซี สิบสองโวลต์เหมือนกันนะครับก็ต่อหลอด แอล อี ดี ได้ ตรง เอ ซี นี่ก็ต่อหลอด แอล อี ดี สิบสองโวลต์ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันเอาไปเปิดไดไม่ได้เพราะมันเป็นกระแสไฟ เอ ซี นะครับ ทำไมหลอดถึงไม่ขาด ก็ มันกระแสไฟมันไม่ถึงนะครับมันแค่เบาๆมันก็เลยหลอดไม่ขาดนะครับแต่มันสว่างอยู่แต่หลอดไม่ขาดนะครับ ก็เหมือนไฟหน้านี่ครับตัวนี้ก็เป็นสิบสองโวลต์เหมือนกัน นะครับ แต่หลอดไม่ขาดเพราะว่าไอ้ไดพัดลมนี่ แอมมันน่าจะไม่ถึงอะไรประมาณนี้นะครับแต่เป็นเป็นสิบสองโวลต์เหมือนกัน แต่ว่าแอมมันไม่ถึงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ นี่ครับ สายพานผมใช้เส้นเดียวตลอด นี่ครับสายพานใช้เส้นเดียวตลอด ก็ใช้งานได้ดีนะครับเส้นเดียวเบารถดีนะครับ ก็หลายคนบอกว่าลื่นนะ ใช้สายพานเส้นเส้นเดียวนี่มันจะลื่นนะครับ แต่สำหรับผมผมว่าไม่ลื่นนะปกติเลย มันขึ้นอยู่กับว่าเรา ยังไงล่ะ <laughs> แบบ พูดไม่ถูกเนาะบางคนบอกว่าลื่นเลยนะครับแต่ว่าสำหรับผมมันไม่เห็นลื่นนะครับ รถติดลมก็ไม่ลื่นนะครับ หรือว่าเป็นที่โครงหรือเปล่านะครับ เป็นเฉพาะบางโครงนะบางโครงโครงรุ่นเก่าๆอาจจะลื่นนะครับหรือว่ายังไง หรือว่ามูมูเล่หน้ามันใหญ่ มันก็เลยแรงแรงจับมันจะดีอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้ามูเล่เล็กๆเนาะ แรงจับมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นวิน วินดัดแปลงผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ นะครับ เป็น ห้าจุดห้า นิ้วนะครับส่วนข้างหน้านี่เป็นหกนิ้วนะครับ ก็ไถนายังไม่ได้ล้างเลยครับนี่ <laughs> ขี้โคลนเต็มเลยนะครับ นะครับ ก็คลิปนี้ ก็ไถนายังไม่เสร็จอยู่ครับนู่นนู่นข้างล่างนู่นไถยังไม่เสร็จอยู่ก็จะได้ไถนาต่ออยู่นะครับ นะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกับคลิปนี้ด้วยก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ เป็นการรีวิวท่อเนาะ ท่อทรงไรไม่รู้นะครับตั้งชื่อให้หน่อย นะครับเขาเรียกทรงไรแบบนี้นะครับ ก็ใส่ได้เฉพาะ คันไหนที่มีแท่นเครื่องนะ นี่นี่ใส่แท่นเครื่องสามนิ้วถึงจะใส่ได้ เออเฉพาะท่อของผมนี่นะ แต่ว่าของคันอื่นก็มันจะต้องเดินออกมาอีกแบบนึงนะครับมันจะเดินลงใต้แบบนี้ไม่ได้เพราะมันจะติด ติดปลั๊กปลั๊กตาน้ำนี่เนาะนี่นี่มันจะติดติดตัวนั้นนะครับ ก็ มันจะไม่เหมือนกันแต่ละคันนะครับต้องทำใส่ เอาเองนะครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกับคลิปนี้ด้วยเดี๋ยวลาไปก่อนครับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ